พื้นที่ 18 ไร่ห้อมล้อมด้วยต้นไม้น้อยใหญ่อันร่มรื่น เหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่ต้องการพักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติ เพื่อเติมพลังให้กับชีวิต นี่คืออุ้มฮุ่มโฮมสเตย์บ้านพักในสวนป่าออร์แกนิก อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ที่มีเจ้าของเป็นอดีตมนุษย์เงินเดือน ทำงานในตำแหน่งผู้ช่วยนักวิจัย วางแผนนโยบายต่างๆในระดับประเทศ แต่ว่าเขากลับลาออก เพื่อมาเริ่มต้นเปลี่ยนพื้นที่รกร้างแห่งนี้ ให้กลายเป็นโอเอซิสหรือแหล่งอาหารปลอดภัย และตั้งชื่ออย่างตั้งใจว่า อุ้มหุ่ม
อุ้มหุ้มคอนเซปต์ของเราก็คือทำเกษตรกรรมยั่งยืนตามแผนพัฒนาสังคมและเศรษฐกิจแห่งชาติ ที่ว่าในเรื่องของ 5 หัวใจของการทำเกษตรกรรมยั่งยืนคือ 1. วนเกษตร 2. ทฤษฎีใหม่ 3. เกษตรผสมผสาน 4. เกษตรวิถีธรรมชาติและ 5 เกษตรอินทรีย์ เราก็นำแนวคิดทั้งหมดเนี่ยลงมากระจัดกระจายในการจัดการพื้นที่ในระบบนิเวศของเราทั้งหมด โดยหัวใจของเกษตรกรรมยั่งยืนของผม1ก็คือความหลากหลายของพืชโดยจัดปฏิทินเพื่อให้มีผลผลิตที่หลากหลาย 2 ก็คือเรียกป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่าง และ 3 การบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ให้ได้มากที่สุด เมื่อน้ำดีมีน้ำดินก็จะมีชีวิต สิ่งแวดล้อมอยู่ในนี้ก็จะมีชีวิต ครับผม
นอกจากการจัดสรรพื้นที่เพื่อทำการเกษตร เพื่อไปสู่ความยั่งยืน คุณอุ้มยังมีการนำผลผลิตในพื้นที่ต่อยอดเป็นแบรนด์สินค้า ขายในช่องทางออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นเมล็ดกาแฟคั่วอาราบิก้า ที่ปลูก คัด และคั่วด้วยตัวเอง มีทั้งเสิร์ฟให้กับลูกค้าที่เข้ามาพัก และขายเป็นสินค้าทางออนไลน์ หรือพริกไทยดำปลอดสารเคมี ที่มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร และสินค้าล่าสุดน้ำสลัดออร์แกนิก มีส่วนประกอบที่ดีต่อสุขภาพ น้ำมัน olive oil น้ำผึ้งป่า งาขี้ม้อน น้ำส้ม น้ำมันดอกทานตะวัน และเกลือ วิธีทำก็ง่ายแสนง่าย นำส่วนผสมทั้งหมดคลุกเคล้าเข้าด้วยกัน ทานคู่กับผักสลัด หรือผลไม้ตามใจชอบ นอกจากจะดีต่อสุขภาพ ยังเป็นการสนับสนุนให้เกิดการต่อยอดผลผลิตเป็นสินค้าเพิ่มมูลค่าได้อีกด้วย
ถ้าเราจะมีชีวิตที่ยั่งยืนอยู่ควบคู่กับการเกษตรที่ผลิตอาหารให้กับคนสิ่งแวดล้อม โดยที่ไม่ทำลายมันมันก็ต้องเป็นเกษตรกรรมที่ดีที่สุดก็ควรจะต้องเป็นเกษตรกรรมที่มันยั่งยืน ยั่งยืนในที่นี้ก็คือสามารถจะส่งต่อให้ลูกหลาน ส่งต่อให้โลกใบนี้ได้โดยที่ไม่มีผลกระทบใดๆ เราก็เลยเลือกคอนเซปต์ในการจัดการเกษตรกรรมยั่งยืน เพื่อความมั่นคงด้านอาหาร มั่นคงด้านชีวิตและสิ่งแวดล้อม นอกจากนั้นเนี่ยเรายังเริ่มแบ่งปันความรู้เราทำเป็นสำนักในการที่จะเผยแพร่องค์ความรู้เรื่องการทำเกษตรกรรมยั่งยืน มีหลักสูตรอยู่ประมาณ5หลักสูตร มีหลักสูตรหนึ่งคือเกษตรกรมือใหม่สำหรับเกษตรกรที่จะเริ่มต้นทำหรือว่ากำลังจะเริ่มต้นทำ 2 เกษตรกรที่ลงมือทำแล้ว แล้วก็อยากจะพัฒนาศักยภาพตัวเองในการสนใจเรื่องเกษตรกรรมยั่งยืน 3 เรื่องการตลาด การแปรรูป 4 เรื่องการท่องเที่ยวเชิงเกษตร แล้วการทำโฮมสเตย์แล้ว 5 คือหลักสูตรพัฒนาผู้นำเมื่อคุณได้รับไปแล้วคุณพัฒนาคุณเติบโตไปแล้ว คุณจะต้องเป็นผู้นำที่ดีในการพัฒนาสังคมชุมชนของตัวเองต่อไปครับผมมี 5 หลักสูตร
ใครที่สนใจอยากทำการเกษตรในแนวทางนี้ หรืออยากหาที่พักใกล้ชิดธรรมชาติ สามารถติดต่อได้ที่ Facebook อุ้มฮุ่มโฮมสเตย์ อุ้มฮุ่มโฮมสเตย์แอนด์ออร์แกนิกฟาร์ม